วันนี้มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับเจ้าตูบแสนซื่อสัตย์ชื่อว่า ปุยเมฆ ปุยเมฆเป็นน้องหมาตัวกลม ขนฟูสีขาว ชอบเล่นซ่อนแอบกับเด็กๆ แถวบ้านมากเลย วันหนึ่งเด็กๆกำลังเล่นซ่อนแอบกันอย่างสนุกสนาน ปุ๋ยเมฆก็ร่วมวงด้วย แต่ด้วยความที่ปุ๋ยเมฆตื่นเต้นมาก วิ่งพล่านไปหมด จนไปสะดุดล้ม หัวเข่าถลอก ร้องโห้งโห้งเสียงดัง เด็กๆตกใจรีบวิ่งมาดู ปุ๋ยเมฆเจ็บเข่า เดินกระเพลกเคลก เด็กคนหนึ่งถามด้วยความเป็นห่วง ปุ๋ยเมฆเจ็บมากไหม ปุ๋ยเมฆเงยหน้ามองเด็กๆ แล้วเลียมือเบาๆ เหมือนจะบอกว่าไม่เป็นไรไร แล้วปุ๋ยเมฆก็พยายามเดินตามเด็กๆ ไปเล่นต่อ ทั้งๆที่ยังเจ็บอยู่ เด็กๆ เห็นแบบนั้นก็รู้สึกซึ้งใจในความซื่อสัตย์ของปุ๋ยเมฆ เลยช่วยกันดูแลปุ๋ยเมฆอย่างดี วันนั้นทุกคนเลยรู้ว่า ปุ๋ยเมฆไม่ได้เป็นแค่เพื่อนเล่น แต่เป็นเพื่อนแท้ที่แสนดีด้วย เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความซื่อสัตย์และความจงรักภักดีเป็นสิ่งที่มีค่ามาก และเพื่อนแท้จะอยู่เคียงข้างเราเสมอ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม